สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วงค่ำหกโมงยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วนะครับ ตีไปหกโมงครึ่งครับผม บรรยากาศบ้านบ้านบรรยากาศทงหน้าสีคำพี่น้องกว้างๆครับผมทงหน้ากว้างๆไม่รู้ว่านกมันถือนะครับ เป็นพะเนียดคอนบนก็เลยบ่รู้นี่ครับ เอาเจ้าผาแดงครับ มาใส่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้เซียนลองมาน้ำกันมื้อนี้ครับ ขออนุญาตหวัดดีกับเซียนลองครับผมนี่ครับ นกเขาอยู่ทั้งหนานะครับ เป็นพะเนียดคอนบน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ มาครับอันเซียนใหญ่เพิ่นครับนี่ครับเซียนล่องครับผม มันถือตอนไหนมันคือบ่นี้เสียงคู่ล่องบ่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้สิเซียนล่องเอาลงไม้เบิ่งครับ ครับนี่ครับเซียนล่องเสียลงไม้เบิ่งครับพี่น้องครับใช้กับว่าสูงหรอกครับ อาจารย์ครับ โอ้ยกรอบคำครับบ่ได้กำขาโดน เดินนานิดนึงเด้อลูกครับผมหมุนหมุนเก่าลงเลยเออครับเนี่ยพะเนี่ยค้อนบนถึกเราเป็นจังซี่เนาะครับ
ใช่
มันหนีบอันงาใหม่แล้วมาซื้อดอกลูกเอาลงลงเบิ่งโลดเออ
เอานกนกออกมาคาดดัง
นี่ครับ นี่ครับ มันถึกแล้วมันออกมาทางนอกจังซี่ครับพี่น้องอาจารย์ครับเอาเสียนเบิ่งด้วยเลยเจ้า
โอ้หลายข้อไหม
เป็นยังไงล่ะ เจ้าทินเนาะอ้าวเซียนร่องลืมหวัดดี เอฟ ซี ตัวล่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมขออยากรายงานช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ โอ้พะเนี่ยก้อนบนมันติดแบบนี้บ่ครับตกตอนจังซี่บ่ <laughs> เอาเดี๋ยวลงมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม
โอ้
นี่ครับ อันนี้ก็เจ้าผาแดงครับ นี่ครับพระเอกในค่ายนะครับ อันนี้ก็พระเอกในซุ่มได้นี่ครับนี่ครับนาใส่เสื้อแดงนี่ครับ
โอ้อะไรใคร
นี่ครับไล่อาจารย์ครับเบิ่งน้ำกันครับ มาคำหน่อยนะครับผม เอาถุงเขียวเขาก็อยู่รถพุ่นได้แล้วลูกเอาผ้าพัดนั่น
ยังเท่เลยเอาเสียเสียใส่แขนเสียเอาป่ะ
ไปปลดปลดรถเนาะ ครับนี่ครับ ครับผมครับเซียนล่องนะครับแต่ได้ขออนุญาตลาพี่น้องนะครับคำนะครับผม ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บ่ได้ยินเลยเนาะพ่อบ่ได้ยินอยู่ไกลเนาะ
ที่พวกผมคำบัง